สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ช่องพังน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ วันนี้ ไม่มีแดดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ควันไหลก็ทำภารกิจนะคะ ไปเอาต้นกล้วยมานะคะ ก็เพิ่งเอาลงเสร็จก็เก็บ มูลขยะน้องน้ำหวานนะคะ ไปทิ้งนะคะ แม่ควานก็ได้ลงช่วยควันลอยเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็เลยได้มา อัดคลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ น้องน้ำหวานนะคะ ได้เปลี่ยนอาหารใหม่นะคะ เป็นกล้วยต้นกล้วยนะคะ วันนี้นะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะไป ตัดหญ้าเนเปียที่สวนควานมนต่อนะคะ นะคะนี่ก็เราก็จะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ไปตัด หญ้าให้น้องน้ำหวานต่อนะคะ ในวันนี้นะคะ หวานสวัสดีสวยๆยัง หวานเอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยัง มีเสียงไหมคะทำไมหนูยืนแบบนั้นคะ ทำไมหนูชอบยืนแบบนั้นคะ หนูหิวอะไรคะ นะคะ น้องน้ำหวานนะคะหวานเป็นไรหวานจะกินอะไร
เสียงพายไปไกลเกี่ยว
โอ้เสียงพายประกายแก้วมาแต่ไกลเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามานี่ไหมเนาะ หวานเป็นไรลูก ทำไมหวานกลางขาอย่างนั้นลูก หวานจะกินอะไร หวานออกกำลังกายบ่ นะคะนี่สาวน้ำหวานของเรานะคะ เอาหวานสวัสดีแม่แม่ก่อน หวานหิวไหม หวานหิวตลอดเลยนะคะหวานสวัสดีแม่แม่ตลอดเลยเห็นกล้องไม่ได้นะคะ นะคะเดี๋ยว อืมหวานขอนะคะหวานขอกินนะคะ สวัสดีนะคะนี่นะคะก็ เรามาถึงอ่า อ่า ป่า ป่าหญ้าของ น้องพลาย พลายประกายแก้วแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะตัดนะคะ ก็ขอบคุณไปยังพลายประกายแก้วนะคะหรือควานมนนะคะ ที่ได้ ให้เอ่อหญ้าเนเปียให้กับ น้องน้ำหวานนะคะสวยมากเลยนะคะนี่ เขา ถือว่าควานมนแกปลูกหญ้าได้สวยมากๆเลยนะคะ ดินดีน้ำดีนะคะอยู่ติดถนนนะคะ นี่นะคะติดถนนทางเข้าหมู่บ้านบ้านทาราดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะตัด หญ้านะคะ เป็นไงบ้างคะคนลอย คนมนว่าให้จัดไปเยอะไหมคะ
แล้วแต่เราครับผม
คนมนว่าเอาไปได้ก็เอาไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะต้องไปตัดข้างในหน่อยนะคะเพราะว่าตรงนี้ยังยังยังไม่สูงมากนะคะ
เออตัดแค่พอทานครับผม
แล้วก็ตัดแค่ไปให้น้องน้ำหวานทานเนาะเดี๋ยวก็ ไม่มีแล้วก็มาเอาใหม่นะคะ ได้แบ่งกันนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นสวนของพังน้องส้มเหมือนกันนะคะพังน้องส้มมีสวน
นี่ครับผมมาเบิ่งครับ
อยู่สองที่นะคะพังน้องส้ม ของพังน้องส้มก็กำลังเกิดเหมือนกันนะคะ
ผมเบิ่งให้
นะคะ นะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ โอ้ป่านะคะสวยมากเลยนะคะหญ้าของพายประกายแก้วนะคะ นี่โอ้หนาตึบเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ดินดีนะคะนี่ นี่นะคะนี่ นี่ค่ะสวยนะนี่ก็ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะก็เลยแบบไม่เสมอกันเนาะเพราะว่าที่เขาก็กว้างอยู่นะคะนี่ ถือว่าเป็น ได้สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าบ้านน้ำหวานได้ปลูกไปไปปลูกตรงที่แม่บ้านแม่ควานนะคะ โอ้ได้ขนาดนี้ก็กินตลอดปีเลยนะคะถ้ากินเชือกเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูคนลอยนะคะคนลอยแอบอยู่ที่ไหนนะคะ อ่าจะตัดตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้แก่แล้วเริ่มแก่แล้วนะคะ สูงพอ สามารถตัดได้แล้วนะคะ นะคะ นะคะ
ย่อง
ยาวนะคะ เราต้องจัดตัดให้จำใช่ไหมคะคนลอย ถ้าตัดจำนะคะก็จะ เกิดไวนะคะควรมนบอกนะคะ
นี่เลยไปปลูกด้วยนี่
นี่เราสามารถไปปลูกได้นะคะนี่เอาจะจะเอาพันธุ์ของควรมนลองไปปลูกไว้ข้างโรงช้าง บ้านน้ำหวานบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะไปชมนะคะรอบๆสวนของควานมนนะคะ เป็นบริเวณรอบๆสวนนะคะ ของพลายประกายแก้วนะคะนี่ สวย สวยจริงๆเลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะนี่ นี่โอ้ สุดยอดเลยนะคะ แม่ควาน ชอบป่าหญ้าของควานมนมากนะคะก็มาเวลามาจากบ้านหรือไปทำธุระที่ไหนแวะ แบบขี่รถผ่านนะคะก็เห็นสวนเนี่ยก็จะว่าโอ้หญ้าควานมนสวยนะคะ สวยมากๆเลยยิ่งมาเจอฝนดีด้วยนะคะปีนี้ ยิ่งแบบเกิดดีมากนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อนะคะยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อเรื่อยๆนะคะยิ่งเป็นกอใหญ่เรื่อยๆนะคะ พันธุ์ ดีจริงๆเลยนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ โอ้คนมนมีกล้วยมาปลูกด้วยนะคะ นี่ สวย ถือว่าถ้ากินเชือกเดียวนะคะยังไงก็กินไม่หมดนะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ ปลูกได้หนามากเลยนะคะ ขนาด ปกติแม่ควานนะคะมองมองมาแต่ทางทางริมถนนนะคะเลยไม่ไม่ไม่เคยเข้ามาข้างในนี้นะคะ เข้ามาข้างในนี้เพิ่งรู้สึกได้เลยนะคะว่า หนาแล้วก็ สวยนะคะ น้องช้างได้กินนี่คงจะแบบอเด็ดอร่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขียวขจีมากเลยนะคะไม่มีว่าจะแห้งจะตาย นะคะเพราะว่าฝนดีด้วยนะคะปีนี้ สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขอคนมุนเอาเอาพันธุ์ไปปลูกด้วยนะคะ ลองทุกพันธุ์เลยนะคะมันหญ้าเนเปียเรามีหลายพันธุ์หลายชนิดนะคะพันธุ์ปากช่องพันธุ์หลายๆพันธุ์นะคะเราก็จะเอาลองไปปลูกหลายๆพันธุ์ดู นะคะ จะได้แตกหน่อแตกแนวนะคะ นี่นี่ก็อาจจะเป็นรอยที่ควันมนมาตัดไปให้น้องประกายแก้ว นี่นะคะก็จะยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อขึ้นใหม่นะคะยิ่งแตกหน่อเรื่อยๆนะคะยิ่งหนานะคะ นี่ค่ะกินทั้งปีเลยนะคะนี่ลงทุนครั้งเดียวนะคะ สวยมาก หนาตึ๊บเลยนะคะโอ้มีต้นสูงๆสุดยอดเลยนะคะนี่ ของพังน้องส้มก็สวยนะคะแต่ว่ายังไม่ยังไม่เกิดเท่า เท่าของพายประกายแก้ว นะคะ นี่ก็ได้พาแม่นำพาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะมาดูป่าหญ้าของหนุ่มหล่อนะคะพายประกายแก้วนะคะ นี่ ค่ะ ความเมืองก็ได้แบ่งปันด้วยแบ่งปันให้น้ำหวานกินด้วยนะคะ เพราะว่าหญ้าเราก็ยังไม่เกิด หญ้าเราก็ยังไม่เกิดเด้อ เห็นหญ้าค่ะแล้วสะออนมากเลยนะคะ สุดยอดเลย ค่ะอันนี้นะคะเราก็ได้เต็มรถเลยนะคะเราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ
สามแบกครับเต็มรถเลย
สามแบกเต็มรถนะคะ
ครับเอาแค่พอทานครับ
เป็นไงบ้างคะควันลอยรู้สึกว่าลูกสาวจะกินไหม
กินครับผม
กินแล้วเนาะงามปะนี่
กินเพราะว่าเรามา เข้ามาตัดหลายเทื่อนะครับผม มาตัดตาเนี่ยเขา
อืม แต่ว่าแม่ควานไม่ได้มาด้วยเนาะ
ของคอนมอนครับ
ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปให้แม่เอฟซีดู
มาตัดหลายครั้งนะครับผมก็ ยินดีครับ
กินดีมากนะคะค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่โรงช้างเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
แล้วค่อยไปจอดที่
นี่มาดูอาหารลูกสาวเรานะคะวันนี้มีทั้งหญ้ามีทั้งต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยนี้เป็นต้นกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ ของชอบเลยนะคะ น้องน้ำหวานนะคะกินแบบ ชนิดแบบไม่เหลือเลยนะคะโยนให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีทั้งหญ้าที่พ่อกับแม่ไปเกี่ยวมาให้อีกนะคะ หวานชอบหวานกินทั้งวันเลยนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะตอนคืนนะคะช่วงนี้ช่วงรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ คนไหนก็จะเอาหญ้าลงรถนะคะ บรรยากาศนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะคะแม่แม่ แต่ไม่ตกนะคะตกปล่อยๆนิดๆนะคะบรรยากาศดี บรรยากาศดีทั้งวันเลยนะคะบรรยากาศน่านอนมาก อาหาร อาหารของเรานะคะ วันนี้แทบจะ ไม่ได้พักเลยนะคะวิ่งหาอาหารเลยนะคะพรุ่งนี้คงจะได้พักนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้คงจะไม่ได้ไปหาอาหารนะคะ เพราะว่าหญ้าของต้นหอมแล้วก็ไปหามาไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าสวยๆน่ากินเลยนะคะ ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะยุคโควิดนะคะ เพราะควานแม่ควานสู้ขาดใจเลยนะคะไม่ได้ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ได้ นะคะ ก็ยังดีนะคะที่มีคนรักและเมตตาน้องน้ำหวานนะคะ ให้ทั้งต้นกล้วยควานมนก็ให้อาหารนะคะทีมงานเราก็ บางทีนะคะควานอ้วนก็หาอาหารมาให้นะคะ บางทีควานโต้งนะคะก็ให้ไปเอาอาหารด้วยนะคะ ก็ถือว่าน้ำใจนะคะ ดีงามมากๆเลยนะคะควานช้างเราทีมงานเราไม่เคยทิ้งกันนะคะ ก็ขอบคุณยังไปยังแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มีความรักความเมตตาให้กับน้องน้ำหวานนะคะ เอาหวานจ้าสวยๆยังคะ หวานจ้าสวยยังอืมหวานรู้งานนะคะเอาหวานจ้าสวยๆยังคะลูกเอาสวัสดีสวยๆหน่อยค่ะ อืมเสียงเสียงลูกเสียงหวานๆหน่อยลูก ทักทายแม่ เอฟ ซี ยัง นะคะนี่ เสียงนะคะเสียงหวานๆนะคะจากพังน้ำหวานนะคะ อืมพังน้ำหวานฝากเนื้อฝากตัวแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อะไรคะลูก จะกินอะไร สาวหน้ามนนะคะพังน้ำหวานนะคะก็ตอนนี้นะคะก็ ขอนะคะเห็นกล้องเหมือนเดิมนะคะ สงสัยเห็นพ่อเอาหญ้าลงรถนะคะจะขอให้แม่เอาให้กินนะคะ อ่าต้นหอมก็ร้องนะคะต้นหอมต้นหอมกับน้ำหวานกลัวกันได้เปรียบนะคะตอนนี้นะคะเรื่องอาหารนะคะ <laughs> นะคะคนหล่อยนะคะก็ปลูกต้นกล้วยนะคะปลูกต้นกล้วยแล้วเราก็จะปลูกหญ้าเนเปียข้างๆนี้ด้วยนะคะเอาพันธุ์ของควานมนปลูกนะคะเผื่อจะเกิดสวยๆเหมือนควานมนนะคะ <laughs> เผื่อเผื่อหญ้าจะเกิดสวยๆนะคะน้ำหวานก็จะได้ตัดกินใกล้ๆด้วยนะคะ นะคะคนหลายก็กำลัง ทำนะคะเพื่อจะปลูกนะคะ
มาพริกนะครับพริกก็ปลูกแล้ว
พริกเกิดช้า
ดิ ว่ากินพริกดีนะ
ต้นกล้วยนะคะแล้วก็ปลูกนะคะนี่ แล้วก็จะหาอะไร อะไรหลายๆอย่างมาปลูกนะควรหน่อยเนาะแต่พื้นที่ของเรามันดูช่างจะไม่เพียงพอแล้วนะคะ อีกหลายอย่างนะคะที่เรายังทำยังไม่เสร็จนะคะแล้วก็จะเอาไม้นะคะออกจากตรงข้างหลังกระท่อมด้วยนะคะ นะคะ เอาออกนะคะเราจะทำห้องน้ำตรงนั้นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าเนื่องด้วยว่าตอนนี้เวลาส่วนใหญ่นะคะเรามาอยู่ที่บ้านน้องน้ำหวานนะคะ แล้วห้องน้ำก็ ก็ยังไม่มีนะคะก็ยัง ก็ยังต้องใช้ห้องน้ำเอ่อ วี ไอ พี อยู่นะคะ <laughs> แม่ควานก็กลัวตอนค่ำตอนคืนนะคะบางที ก็ไม่กล้าไปคนเดียวก็ต้องปลุกควานหล่อยตลอดนะคะ ก็เลยว่าตัดสินใจว่าทำแบบไหนแล้วก็ทำไปก่อนนะคะตัดสินใจกันนะคะว่าจะเอาแบบไหนแล้วก็ทำไปก่อนขอให้แค่ให้มีห้องน้ำก่อนนะคะตอนนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวแม่ควานก็จะขออนุญาตแม่ เอฟ ซี นะคะไปปลูกหญ้าช่วยควานหล่อยก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ควานหล่อยด้วยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเป็นกำลังใจให้สาวน้ำหวานด้วยนะคะตอนนี้ก็ท้องแก่ขึ้นทุกวันนะคะ
ห่วยคือห่างเอาไง
ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะขอกำลังใจจากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณความรักความเมตตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ